เจริญพร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ อบรมปัญญา การเรียนรู้ ความจริง ของธรรมะ มันอยู่ในตัวเราทั้งหมด นั้นธรรมะนั้น ไม่ได้อยู่ในตำรา ไม่ได้อยู่ในพระโอษฐ์ ที่พระองค์ทรงตรัสแสดง เพราะธรรมะที่พระองค์ทรงนำมาถ่ายทอดที่มาแสดงนั้นก็ล้วนเป็นเรื่องของ ตัวเราเอง ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอภิธรรม หรือ คำสอนต่างๆก็ล้วนออกมาจากกายใจทั้งสิ้นที่บันทึกไว้อยู่ในพระไตรปิฎก เนื้อหาสาระทั้งหมดที่เป็นตำราทั้งหมดนั้นก็ล้วนถ่ายทอดออกมาจาก ภายในของพระองค์ซึ่ง คือสภาวะนั่นเอง นั่นสภาวะคืออะไร สภาวะที่อาตมาถ่ายทอดอยู่เป็นประจำก็คือความรู้สึก ความรู้สึกที่ปรากฏขึ้น อยู่ในกาย ในใจของเรา ล้วนเป็นความจริงทั้งหมด ส่วนที่เราเรียนมา จากตำรา ส่วนนั้นก็คือเป็นความจำ เพื่อให้เราเข้าใจถึงสภาวะธรรม ให้เราเข้าใจ จากการที่เราอ่าน จากการที่เราฟัง ว่าธรรมะคืออะไรยังรู้ความหมายในธรรมนั้น จึงต้องอาศัยสัญญา คือความจำได้หมายรู้ ทั้งหมด การที่เราต้องอาศัยสัญญาความจำได้หมายรู้นั้น มันจึงเป็นอุปสรรค เพราะเรามีแต่ความเข้าใจ เราอาจจะสงสัยว่า เรามีความเข้าใจแล้ว แต่ทำไม มันถึงไม่ปล่อยวาง เข้าใจหมดทุกอย่างแต่ไม่ปล่อยวาง เพราะว่าเราไม่ได้เข้าจริง ดังนั้นคำว่าปล่อยวาง ทุกคนชอบพูดกันว่าให้ปล่อยวางเสีย ให้หยุดเสีย แต่ก็ปล่อยวางไม่ได้ ให้ปลงเสีย ก็ปลงไม่ได้ ให้ละเสียก็ละไม่ได้ เพราะว่าเรามัวแต่ปล่อยวาง เรามัวแต่ปลง เพราะเราไม่ได้ปล่อยวางตัวที่จะปล่อยวาง ไม่ได้ปล่อยวางตัวที่จะปลง นั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราเข้าถึงธรรมชาตินั้น เราจะใช้เพียงแค่ รู้ อย่างเดียว แม้แต่การกำหนดเราก็ต้องปล่อย เพราะการกำหนด มันเป็นเพียงแค่สติ หากเรายังใช้สติ ในการกำหนดอยู่ ใช้ความตั้งมั่น ในการ ให้เป็นสมาธิอยู่ ใช้การพิจารณา เพื่อเกิดปัญญาอยู่ เราก็เลยไม่เกิดปัญญาสักที เพราะเราไม่ได้ปล่อยวางการพิจารณา เพราะเราไม่ได้ไปวาง สมาธิ เพราะเราไม่ต้องไปวางสติคือการกำหนด ดังนั้นการปล่อยวางมันต้องปล่อยวางตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด ความอิสระนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ เราต้องปล่อยวาง ทุกๆการกระทำ ปล่อยวางการกำหนด ปล่อยวางความตั้งมั่นปล่อยวางการพิจารณา ปล่อยวางความหมาย เมื่อเราต้องการรู้ความหมาย สิ่งที่เราต้อง ใช้เยอะก็คือความจำ ได้หมายรู้เพื่อจะได้รู้ความหมาย ของสิ่งที่ เรากำลังเรียน นั่นทุกความหมายนั้น จึงไม่ได้มีประโยชน์ กับรู้เลย ซ้ำกับยังเป็นอุปสรรคต่อรู้ด้วยซ้ำ เพราะเรามัวแต่เข้าใจ เพราะความเข้าใจนั้นมันไปปิดกั้น ความจริง ดังนั้นเราก็ต้องปล่อยวางความจำในเบื้องต้นก่อน เพื่อจะให้ใจตรงนี้เข้าถึงความจริง ความจำมันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ ถ้าโลกนี้ไม่มีความจำก็อยู่ไม่ได้ เป็นคนอัลไซเมอร์ไป สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เพราะยังต้องอาศัยความจำ ทำความเข้าใจกับโลกใบนี้ แต่ในเรื่องของการปฏิบัติมันเป็นเรื่องของส่วนตัว เรื่องของตัวเราเอง จึงไม่ต้องการความเข้าใจเพื่อตัวเราเอง สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือความอิสระ นั้นเราต้องการความอิสระเพื่อตัวเราเอง เราก็ต้องปลดปล่อยภาระ ที่เป็นอุปสรรค ต่อตัวเราเอง นั้นตัวเราเองคืออะไร ตัวเราเองก็คือผู้รู้ เมื่อเราต้องการเข้าถึงผู้รู้ เราก็ต้องปลดปล่อยสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดไป อันนั้นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดก็คือสิ่งที่ เรามาอาศัย สิ่งที่เรามาอาศัยก็คือรูปคือร่างกาย สิ่งที่เรามาอาศัยก็คือ นามคือใจ รูปหนึ่งนามสี่ จึงเรียกว่าขันธ์ห้า อันประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่น คือสิ่งที่เรามาอาศัยทั้งหมด เดิม เราไม่ได้มีรูป เราไม่ได้มีเวทนา มีสัญญาสังขารวิญญาณ เดิมเรามีมาเพียงแค่วิญญาณธาตุ หรือที่เราคุ้นเคยกันเรียกว่าธาตุรู้นั่นเอง ธาตุรู้คือวิญญาณธาตุ ที่ล่องลอยมาเกิด เป็นเพราะอวิชชา อวิชชาได้ครอบงำธาตุรู้ จึงทำให้ธาตุรู้นั้น ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแดน ที่มีรูปมีนาม อันมีมนุษย์นรกสวรรค์ แต่ธาตุรู้นั้น สภาพของเขานั้นไม่ได้เป็นอะไรเลย ครั้งแรกที่เขามาเกิดนั้นเขามาเพียงแค่ธาตุรู้ เมื่อเวลาตายก็ไปแต่ธาตุรู้ ก็เอาธาตุรู้ไปเกิดกับรูปนามของภูมิภพอื่นๆต่อไปหรือกลับเป็นมนุษย์ก็ตามก็ยังมีรูปมีนามมาใส่อยู่ นั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า รูปกับนามนั้นหรือกายกับใจนั้น คือสิ่งที่ ถูกอาศัย ก็คือสิ่งที่ถูกเอาถูกรู้นั่นเอง เป็นเรื่องของโลกใบนี้ โลกใบนี้ ไม่ได้มีอะไรเลย ที่ว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นไม่ใช่ธาตุรู้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นคือสิ่งที่ธาตุรู้มาอาศัย เพราะเราไม่เข้าใจ สิ่งที่เรามาใส่ว่า มีอะไรบ้าง เราจึงหลงว่ารูปนี้เป็นเราเวทนานี้เป็นเราสัญญาสังขารวิญญาณนี้เป็นของเรา ดังนั้นขั้นตอนการเกิดของรูป ครั้งแรกนั้นรูปนี้ได้ปรากฏขึ้นก่อน ก่อนที่ ธาตุรู้จะลงมาปฏิสนธิกับรูป ได้มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ในครรภ์ของแม่เรา โดยมีพ่อเป็นผู้ให้กำเนิด มีการปฏิสนธิระหว่างธาตุทั้งสอง คือดิน และน้ำ ดินก็คือของพ่อน้ำคือของแม่ เมื่อธาตุดินของพ่อปฏิสนธิในครรภ์ของแม่และอาศัยน้ำของแม่ ความร้อนของแม่ลมหายใจของแม่ฟูมฟักจนธาตุดินของพ่อเริ่มโตขึ้น จากหยดน้ำเล็กๆ ก็กลายเป็นหยดเลือด จากหยดเลือดก็กลายเป็นก้อน เนื้อขึ้นมา จากก้อนเนื้อก็งอกเป็นปุ่มเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นรูปร่าง มีหน้ามีตา มีจมูกมีปากมีหู มีกายมีลิ้น จนร่างกายเริ่มสมบูรณ์ เกิดขึ้นแล้ว เป็นรูปสมบูรณ์ เป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศขึ้นมา ธาตุรู้นั้นซึ่งเป็นอวิชชาเดิมอยู่แล้ว จึงได้หลง มาจับจองและลงมาเกิดเพราะความผูกพัน ต่อครอบครัวนั้น มีกรรมต่อครอบครัวนั้น ธาตุรู้นั้นจึงได้ลงมาเกิดมาจับจองรูปทารกนั้น ที่อยู่ในครรภ์ของแม่ นั้นแสดงเห็นว่าทารกคือรูปนั้นได้เกิดขึ้นก่อนในโลกใบนี้ ก่อนที่จะมีธาตุรู้มาเกิด เมื่อธาตุรู้ลงมาเกิดกับรูปของทารกนั้นแล้ว นั่นคือเริ่มของการปฏิสนธิ เกิดขึ้น ระหว่างรู้ธาตุรู้กับกาย วิญญาณธาตุได้เกิดขึ้นแล้วเพราะกายเกิดขึ้นก่อน เมื่อวิญญาณธาตุเกิดขึ้นเพราะความมีกาย จะมีการเชื่อมต่อกัน ระหว่างกธาตุรู้ กาย เมื่อธาตุรู้มาเชื่อมต่อกับกายแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นอันดับแรกก็คือ มโน มโนนั้นก็คือใจ ได้เกิดขึ้นก่อน อยู่ในภายใน โดยมีธาตุรู้ อาศัยอยู่ในกายจึงทำให้เกิดมโน คือใจ นั่นคือจุดกำเนิดของขันธ์ห้า เรียกว่ามโนวิญญาณ ดังนั้นมโนวิญญาณกับธาตุรู้นั้นจึงคนละส่วนกัน เมื่อมีมโนวิญญาณเกิดขึ้น เป็นตัวเชื่อมต่อกับกาย จึงได้มีการรับรู้เกิดขึ้น ทางอายตนะภายในก็คือกาย ซึ่งมีช่องทางถึงห้าทางก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย แต่มีมโนนั้นเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวขับเคลื่อนมารับรู้ทางตา รับรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นและทางกาย จึงได้เกิดผัสสะเกิดขึ้น เพราะมีการรับรู้ เมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นเพราะการรับรู้ ทางอายตนะภายในโดยมีรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์เกิดขึ้นมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครั้งแรกที่กระทบความรู้สึกนั้น จึงไม่ได้บ่งบอกว่าความรู้สึกนั้นเป็นอะไร แต่ความรู้สึกที่กระทบมาแต่ละครั้งจึงมีกำลังแตกต่างกัน ความรู้สึกที่รุนแรง ก็ทำให้เกิดทุกขเวทนา ความรู้สึกที่เบาสบายก็ทำให้เกิดสุขเวทนา ที่กระทบทางกายทางตาทางหู สิ่งที่ตามมาปรากฏขึ้นก็ความรู้สึกของใจ มโนเริ่มเกิดขึ้นแล้วทางใจก็คือความรู้สึกทางใจ เรียกว่าเวทนาทางใจ จึงเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจต่อผัสสะที่มากระทบทางอายตนะภายใน ความทุกข์ทางใจเกิดขึ้น ความสุขทางใจเกิดขึ้น เมื่อความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเพราะมีผัสสะทางกายทางตาหูจมูกลิ้นกาย จึงทำให้เกิดความจำได้หมายรู้ ต่อความรู้สึกนั้น ที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย มโนวิญญาณก็ได้เติมข้อมูลไว้ เป็นความจำเกิดขึ้นที่มโน เมื่อมีความจำเกิดขึ้นในมโนคือใจแล้ว และความจำนั่นเองจึงได้มีมากมายเป็นกระบวนการสุดท้ายก็กลายเป็น สังขาร คือความคิดปรุงแต่งขึ้น หลังจากที่มีข้อมูลความจำเยอะ เมื่อมีข้อมูลความจำเยอะสังขารก็เยอะ เพราะมีการรับรู้เยอะ สิ่งนั้นจึงเรียกว่า สิ่งที่ธาตุรู้มาอาศัยก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้า และขันธ์ห้านี่เอง ที่ เป็นเครื่องจักรเป็นตัวแปร ที่ให้มีแรงดึงดูด ต่อ วิญญาณธาตุ นั้นวิญญาณธาตุที่ ต้องล่องลอยไปเกิดกับภูมิภพต่างๆก็ล้วนเป็นภพที่มีขันธ์ห้าทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสวรรค์ก็มีขันธ์ห้าอันละเอียด มนุษย์ก็มีขันธ์ห้าหยาบ ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้าละเอียดหรือขันธ์ห้าหยาบนั้น ก็มีสภาพเดียวกัน ก็คือ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา ก็เพราะอวิชชาตัวเดียวที่ปิดบัง ความจริงนั้น จึงทำให้เกิด หล่อหลอมความเป็นตัวตนเกิดขึ้น ความเป็นตัวตนเกิดขึ้นจากรูป จากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงเป็นอุปทานซ้อนขึ้นมา จากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงมีตัณหาซ้อนขึ้นมาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นคือวงจรของ สิ่งที่ปรากฏขึ้นในกระบวนการของ ขันธ์ห้า ฉะนั้นจึงมีวิธีเดียวที่จะทำให้เรานั้น ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นต่อกระบวนการ ทั้งหมด เราต้องตัดวงจร ของโซ่ที่เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน ด้วยการมาเรียนรู้ อาการ ของธรรมชาติ คือความรู้สึกทั้งหมด ก็เพื่อให้ธาตุรู้นั้นอิสระ จากอาการ ของกาย คือของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งที่ เราหวั่นไหวที่สุดก็คือความรู้สึก ทางกาย สิ่งที่เราหวั่นไหวที่สุดคือความรู้สึกทางใจ มันเริ่มหวั่นไหวตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดมาแล้ว เมื่อมีความรู้สึกทางกาย ก็เกิดความหวั่นไหว เมื่อเกิดความรู้สึกทำให้เกิดสุขทางกายก็เคลิบเคลิ้มหวั่นไหว เมื่อเริ่มรู้สึกความรู้สึกทุกข์ทางกายก็เริ่มหวั่นไหวต่อความทุกข์ทางกายและ สุขทางกาย แล้วใครเป็นผู้หวั่นไหวก็คือใจนั่นเอง เป็นผู้หวั่นไหว เกิดความพอใจ ไม่พอใจต่ออาการที่กระทบทางกาย จึงทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นทางใจ เกิดอุปทานขึ้นทางใจ เกิดตัณหาขึ้นทางใจ นั่นคือผลผลิต ที่เกิดขึ้นตามลำดับลำดามาเป็นกระบวนการของปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ นั้นนั้นทุกๆปรากฏการณ์เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นเอง เป็นเอง ตั้งอยู่เอง และดับไปเอง แต่เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชา และเข้าใจผิดๆกันมาตลอดว่า เราต้องทำลาย โดยเฉพาะทุกข์ ก็เลยคิดหาอุบายที่จะทำลายทุกข์เพื่อให้มันสุขถ่ายเดียว แล้วก็หาวิธีที่จะทำลายตัณหา เพื่อให้มันไม่มีตัณหา และตัณหาคืออะไร คือความทะยานอยาก ซึ่งมีอยู่สองตัณหา อยากได้และไม่อยากได้ เมื่อเราไม่อยากได้ตัณหา สิ่งนั้นก็คือตัณหานั่นเอง คือความไม่อยากได้ จึงเป็นภวตัณหาและวิภวตัณหา เราก็ไปเดือดร้อน เพราะเราไปหลงกลต่อตัณหา เพราะไม่เข้าใจว่าตัณหานั้นเกิดขึ้นจากผัสสะ ตัณหาเกิดขึ้นจากทุกข์ คือเวทนา ทุกครั้งที่มีเวทนาเกิดขึ้นทางกายและทางใจ ตัณหาก็ย่อมทำงาน นั่นคือธรรมชาติของกาย ที่กระทบใจที่กระทบ และความเป็นมาของรูปคือร่างกายนั้นเป็นมาอย่างไร เราก็รู้แล้วว่า รวมตัวมาจากธาตุทั้งสี่ จึงได้เกิดเวทนาขึ้นทางกาย ก็เพราะเรามีกายเป็นตัวตั้งเป็นตัวกำเนิดจึงทำให้เกิดเวทนาทางกายและเวทนาทางใจ ก็เพราะเรามีรูปเป็นตัวตั้งจึงได้มีตัณหาทางกายและทางใจ เมื่อรูปคือร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ชั่วขณะหนึ่ง แล้วอ่อนกำลังลงดับไปในที่สุด ตัณหาที่ตั้งอยู่ก็อ่อนกำลังลงแล้วก็ดับไป เช่นเดียวกัน เพราะความไม่รู้ว่าตัณหานั้นดับไม่ได้ เพราะความไม่รู้นั้นทุกข์นั้นดับไม่ได้ จึงทำให้เกิดอุปทานหมู่เกิดขึ้นซ้อนขึ้นมา จึงมีตัณหาต่อตัณหา จึงมีทุกข์ต่อทุกข์ นิโรธก็เลยไม่เกิดขึ้น เพราะนิโรธคือความดับ ไม่ใช่ไปดับตัณหา ไม่ใช่ไปดับทุกข์ จึงจะเกิดนิโรธ แต่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าเราจะสร้างนิโรธให้เกิดขึ้นด้วยการไม่ให้มันมีทุกข์ ด้วยการไม่ให้มีตัณหา นิโรธคือรู้ มันดับที่ไหน มันดับที่รู้ พอรู้มันเป็นนิโรธอยู่แล้ว รู้มันดับอยู่แล้ว แต่ทุกข์กับสมุทัยนั้น มันดับไม่ได้ เพราะเราไปเกี่ยวข้องกับทุกข์กับสมุทัย เราก็เลยไม่เคยพบกับความดับ เมื่อวันใดวันหนึ่งเราเข้าใจคำว่าทุกข์ดับไม่ได้ สมุทัยแก้ไขไม่ได้ เราจึงละทุกข์ละสมุทัย ความเป็นนิโรธจึงเกิดขึ้นที่รู้เอง เพราะรู้นั้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย มันรู้อย่างเดียว รู้นั้นไม่ได้มีความรู้สึก รู้นั้นไม่ได้มีการปรุงแต่ง ใดๆเลย รู้ไม่ได้มีความคิด รู้ไม่ได้มีความจำ แต่เป็นรู้ซื่อๆ ฉะนั้นรู้นั้นจึงเป็นนิโรธอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่เข้าใจ จึงหลงอาการของกาย หลงอาการของใจ ที่ได้แสดงปรากฏขึ้น เราจึงไม่เข้าถึงความดับ เราจึงไม่เข้าถึงความเป็นนิโรธ จึงเป็นภาระต่อรู้ วิธีที่ง่าย และลัดสั้นตรงที่สุดเพื่อจะเข้าถึงนิโรธ แห่งรู้นั้น ก็คือเบื้องต้น รู้อย่างเดียว เมื่อรู้มีกำลังเกิดขึ้นแล้ว รู้ก็จะเป็นนิโรธโดยอัตโนมัติคือความดับ เพราะรู้นั้นไม่ได้ไปแทรกแซงต่ออาการ รู้นั้นไม่ได้ไปแทรกแซงต่อทุกข์ รู้นั้นไม่ได้ไปแทรกแซงต่อสมุทัย จึงปล่อยอาการของทุกข์ อาการของสมุทัย ให้เป็นธรรมชาติ รู้นั้นจะหมดภาระต่อทุกข์และสมุทัย จนเหลือแต่รู้ซื่อๆ หรือเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ เพราะมันได้ดับความยึดมั่นถือมั่นต่อทุกข์ ดับความยึดมั่นถือมั่นต่อสมุทัยโดยสิ้นเชิง เพราะรู้นั้นมีกำลังแยกตัวออกมาจากอาการของทุกข์ แยกตัวออกมาจากอาการของสมุทัยโดยสิ้นเชิง